เลขหนึ่งคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงมาก เลขหนึ่งคือเลขของชัยชนะนะคะ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่คุณมุ่งมั่นไม่ว่าคุณทำอะไรก็ตาม คุณจะต้องสำเร็จอย่างแน่นอนเลยค่ะ
ก่อนจะไปเช็คดวง กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้แม่หมอด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะจะมาทำนายเลขบัตรประชาชนนะคะ เลขท้ายหนึ่งตัวของเลขบัตรประชาชนนะคะ ep สาม เกี่ยวกับเรื่องความสำเร็จในชีวิตนะคะอ่าท่านที่มีเลขศูนย์ถึงเก้านะคะ เลขท้ายตัวเดียวของบัตรประชาชนนะคะ คุณจะมีโอกาสประสบความสำเร็จในชีวิตหรือไม่นะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ เริ่มจากเลขศูนย์นะคะ ประสบความสำเร็จในชีวิตไหมนะคะ เลขศูนย์นี้เป็นเลขของตกระกำลำบากเนาะ เหนื่อยหนักเอาการเลยทีเดียวนะคะ ทำอะไรก็จะเอ่อไม่ค่อยได้ผลลัพธ์ที่ดีนะ ไม่ได้ดั่งใจนะคะ แต่ถามว่าถ้าเลขศูนย์อยู่ตรงเลขท้ายเนี่ย คือมันไม่ค่อยโอเค แต่ถามว่าเลขศูนย์เนี่ยจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จได้หรือไม่นั้นก็ได้เหมือนกัน แต่มันเหนื่อยหนักและเอาการอยู่นะคะ ต้องอาศัยความกล้า ความกล้าบ้าบิ่นนะ คุณถึงจะประสบความสำเร็จ ถ้าคุณกล้ากล้ากลัวกลัว คุณจะไม่มีวันประสบความสำเร็จนะคะ เพราะว่าเลขศูนย์เป็นเลขของการที่ยาก ทำอะไรแล้วยาก ทำอะไรแล้วเหนื่อย คุณต้องมีความบ้าบิ่นพอสมควร มีความกล้าหาญพอสมควร คุณถึงจะประสบความสำเร็จนะคะ ต่อไปนะคะ เลขหนึ่ง คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงมาก เลขหนึ่งคือเลขของชัยชนะนะคะ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่คุณมุ่งมั่น ไม่ว่าคุณทำอะไรก็ตาม คุณจะต้องสำเร็จอย่างแน่นอนเลยค่ะ ต่อไปเลขสองนะคะ ถามหาความสำเร็จในชีวิตนั้นค่อนข้างจะยากลำบาก เหมือนเข็นครกขึ้นภูเขากันเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีความพยายาม พยายามฝันให้ไกลแล้วไปให้ถึงนะคะ คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ แต่ก่อนที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตนั้น คุณจะประสบความสำเร็จทางด้านความรักก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ เพราะว่าเลขสองเนี่ยคุณจะได้เรื่องราวที่ดีงามเกี่ยวกับความรัก มีคนรักคนชอบแล้วคุณจะได้คู่ครองที่ดีนะคะ หลังจากนั้นก็จะได้นำพากันไปสู่ความสำเร็จได้เหมือนกันค่ะ ต่อไปเลขสามนะคะ ท่านที่มีเลขสามอยู่ตัวสุดท้ายท้ายสุดเลยนะคะ คุณจะมีโอกาสที่ดีเสมอๆในชีวิต หมายถึงว่ามีโอกาสไขว่คว้างาน มีโอกาสเข้าทำงาน แล้วก็มีโอกาสที่คนเนี่ยจะสนใจคุณมากนะคะ เพราะฉะนั้นเลขสามเนี่ยคุณจะได้รับโอกาสที่ดีเพื่อนำคุณไปสู่ความสำเร็จในอนาคต และเลขสามเนี่ยคุณจะเป็นคนที่สำเร็จเร็วด้วยนะคะ คุณจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จเร็วในทุกๆเรื่องของชีวิตนะคะ เลขสี่เป็นเลขที่ค่อนข้างลำบากชีวิตค่อนข้างลำบากตั้งแต่วัยเยาว์แต่สิ่งที่คุณมีจากความลำบากนั่นแหละทำให้โตขึ้นเนี่ยคุณได้เรียนรู้และคุณจะเป็นคนทรหดอดทนนะคะถามหาความประสบความสำเร็จในชีวิตนั้นมีมีแน่นอนเพราะคุณอดทนสูงเมื่อคุณอดทนสูงแล้วคุณก็จะทำอะไรเยอะแยะมากมายแล้วคุณก็จะเก่งคุณเป็นคนเก่งแล้วคนเป็นคุณเป็นคนมีความรู้สูงด้วยเหมือนกันนะคะความรู้และความอดทนของคุณจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ เลขห้านะคะเป็นเลขของคนที่มีของดีอยู่แล้วแต่ไม่รู้จักนำมาใช้เนาะหมายถึงคุณมีความสามารถสูงมากแต่คุณไม่รู้จักที่จะนำออกมาใช้คุณไม่รู้ว่าคุณเก่งคุณไม่รู้ว่าคุณดีและคุณไม่รู้ว่าคุณมีมันสมองอันเป็นเลิศนะคะสิ่งที่คุณมีอยู่ในตัวเนี่ยนะคะจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จในอนาคตเพียงแต่ว่าคุณจะต้องหันมามองตัวเองว่าคุณเนี่ยคือคนเก่งสิ่งที่มีในตัวคุณคือคุณค่อนข้างจะนอบน้อมพอนอบน้อมแล้วคุณไม่สามารถที่จะเรียนรู้ตัวเองว่าคุณเป็นคนเก่งและคุณจะประสบความสำเร็จได้อย่างไรนะคะคุณต้องเปลี่ยนเข็มทิศเพื่อคุณที่จะเพื่อจะได้พาคุณไปยังจุดมุ่งหมายและข้อดีของคุณก็คือเลขห้าเนี่ยไม่ว่าคุณทำอะไรคุณสอบเข้าอะไรคุณทำอะไรคุณมุ่งหวังงานอะไรคุณมักจะได้เสมอนั่นหมายถึงคุณก็สำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่งนะคะอืมต่อไปเลขหกนะคะเลขหกเป็นเลขของการแบบว่าต้องไขว่คว้าต้องไขว่คว้าถึงจะได้มาทั้งการงานการเงินและความรักอันนี้คือรวมหมดเลยนะคะคุณจะต้องเป็นคนจีบก่อนคุณจะต้องเป็นคนเริ่มต้นก่อนคุณจะต้องเป็นคนไขว่คว้าก่อนคุณถึงจะสำเร็จนะคะความสำเร็จของเลขหกมีถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะอ่าเลขเจ็ดนะคะเลขเจ็ดเป็นเลขของการเดินทาง ถ้าคุณอยากสำเร็จคุณจะต้องไม่หยุดที่จะเรียนรู้ไม่หยุดที่จะเดินทางการเดินทางคือการเรียนรู้ของคุณนะคะการเดินทางเนี่ยจะนำพาคุณไปสู่เป้าหมายและจะทำให้เป้าหมายของคุณสำเร็จได้เหมือนกันค่ะเลขแปดนะคะเป็นเลขของเลขเศรษฐีเศรษฐีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องเหมือนแบบคุณจะต้องอยู่ในแวดวงที่เป็นคนเก่งแวดวงที่มีแต่คนที่คอยอำนวยความสะดวกคุณนะแล้วคุณจะแล้วคนเนี่ยแหละจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จได้นะคะถ้าอยากสำเร็จคุณจะต้องมีแฟนหรือคุณจะต้องเลือกแฟนที่ดีอ่าเลือกเพื่อนฝูงที่ดีบุคคลเหล่านี้จะนำพาคุณไปยังเป้าหมายที่คุณวางไว้แล้วคุณจะสำเร็จแน่นอนค่ะเลขเก้านะคะเลขเก้าเป็นเลขของคนที่ต้องการความสำเร็จอยู่ตลอดเวลานะเป็นคนเก่งเป็นคนที่พยายามพยายามอย่างไม่มีวันสิ้นสุดเหมือนกันนะคะตราบใดที่คุณยังไม่ละ ถึงความพยายาม ไม่ว่าโปรเจกต์ใดๆที่คุณคิดขึ้นมา คุณล้วนแล้วแต่มีไอเดีย และทุกอย่างมันจะสำเร็จได้โดยง่ายดายนะ และข้อดีก็คือคุณจะมีทีมงานที่ดีคอย support หรือว่ามีคนอยู่รอบข้างคอยให้กำลังใจนะคะ แต่ข้อเสียก็คือคุณเนี่ยชอบลืมตัว คุณอย่าเป็นคนลืมตัวนะ ถ้าคุณไม่ลืมตัว คุณพยายามที่จะอ่าอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็ปฏิบัติดี แล้วก็กตัญญูกตเวทีอยู่ตลอดเวลาเนาะ กับเพื่อนร่วมงานคุณไม่ทอดทิ้งเนาะ คุณก็จะได้ feedback กลับมาว่าคนเหล่านั้นจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จแน่นอนเลยค่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมาก เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ